สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับผมมื้อนี้นะครับก็ หลังจากไปติดโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินเรียบร้อยก็รับงานซ่อมอีกเจ้าหนึงนะครับ ลูกค้าติดต่ออ่ามาผ่าน แอปนะครับผมเห็น search หาว่า ของเฮาเป็นศูนย์ซ่อมนะครับผม ก็เลย ลูกค้าก็สั่งมาจาก อ่าในเน็ตนะครับผม ที่นี่ก็หาช่างบ่ได้หาอะไรบ่มีนะครับผม อ่าติดต่อผ่าน เพจช่างโต้งมานะครับช่างโต้งก็มาตรวจสอบให้นะครับเบื้องต้นลูกค้าก็ไปซื้อข้าวปลามาแล้วนะครับก็ยังใส่บ่ได้นะครับทางร้านที่ลูกค้าสั่งไป นะครับก็ เปลี่ยนแล้วก็บ่หายนะครับผมก็คือแก้ไขบ่ตรงจุดนะครับผม ตัวนี้นะครับมันต้องอาศัยที่มีช่างเฉพาะทางนะครับแล้วก็ส่วนมากเครื่องสีข้าวมันหลายหลากหลายอาการนะครับถ้ามาตรวจเช็คหน้างานจะแม่นยำที่สุดนะครับ อ่าโดยที่เฮาสั่งอะไหล่มาเปลี่ยนนี่มันจะเป็นการสุ่มนะครับผม เปลี่ยนบ่ถึกจุดก็บ่หายครับเสียเงินหลายต่อ นะครับตัวนี้ช่างโต้งมาเช็คให้นะครับ ก็เป็นเบรกเกอร์เสียนะครับผม อ่าแล้วก็ ไอ้ กล้อง control เป็นตามดนะครับก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทดลองเปิดติดเรียบร้อยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมเครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับผมนี่ก็ติดติดเบอร์โทรให้ลูกค้านะครับผมรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม แล้วก็จำหน่ายเครื่องสีข้าวเครื่องสับหญ้าเครื่องสีข้าวกล้อง เครื่องบด อัดเม็ดอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ add ไลน์มาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ